สำหรับผู้ที่เข้ามาใหม่ นี่คือการฝึกสมาธิวนไป ถ้าท่านฝึกตามท่านจะได้ถึงฌานสี่ของพระพุทธเจ้า เชิญฝึกครับ ฌานสี่ของพระเจ้าเนี่ยเรียกทรงฌาน ให้เราฝึกฌานให้เป็นแล้วเราก็ ทรงอยู่กับอารมณ์ของฌานโดยมีสติกำกับ นะฮะ ความแตกต่างที่ชัดเจนเลยก็คือข้อแรกนะครับ จิตไม่ดิ่งนะ รับรู้ทุกอย่างตามปกติ 2คือเราจะไม่มีความรำคาญเสียงรอบข้าง ไม่ว่าเสียงรอบข้างจะดังแค่ไหนจิตก็ยังสงบอยู่ได้ นะข้อที่3คือมันต้องไม่ต้องมีการเข้าการออก ไม่ต้องมีการดิ่งเข้าไปแล้วก็ออกมาแบบนี้นะฌานสี่ของพุทธเจ้านี้ถ้าได้แล้วนะครับ ได้แล้วได้เลย เวลาหลับตาลืมตามามีค่า ใกล้เคียงกันมากนะฮะมันจะทรงฌานอยู่ได้ นะต่างกันนิดนึงตรงที่ว่าถ้าเราหลับตามันจะเป็นเหมือนการเน้น ลืมตาขึ้นมาเนี่ยมันจะคล้ายๆกำลังมันจะอ่อนกว่านิดนึงแต่ว่ามันทรงฌานอยู่ได้ และถ้าใครขยันนะ รับรองได้เลยว่ามันจะทรงฌานไปแบบทั้งวันทั้งคืนได้อย่างง่ายดายมากเลย นะการที่เราทรงฌานได้ทั้งวันเนี่ย มันทำให้เรามีสติรู้ทันอารมณ์ พออะไรเกิดขึ้นมาเรารู้เสร็จมันวางได้ นะครับเราก็จะเห็นสรรพสิ่งตามความเป็นจริง ว่าสิ่งทั้งหลายมันเป็นอนิจจังมันไม่เที่ยง มันเป็นทุกขังนะมัน ดูน่าระอาน่าเบื่อ แล้วก็เป็นอนัตตาคือมันไม่ใช่ตัวใช่ตน นี่มันจะ เรียนรู้ธรรมด้วยตัวจิตเอง โดยที่อาจารย์ไม่ต้องสอนเลย อันนี้คือความวิเศษของฌานสี่ของพระพุทธเจ้านะครับ ทุกท่านนะทำใจสบายนะครับหายใจลึกๆนะ แล้วสังเกตลงไปในจิต หายใจลึกๆผ่อนคลายสบายๆนะ ยืดเส้นยืดสายนะครับ แล้วสังเกตลงไปในจิตนะ สังเกตลงไปลึกๆนะครับ สังเกตดูว่า แม้ตอนนี้นะเราจะมีความคิดอะไรก็ตามแต่ จิตของเราลึกๆเนี่ย มันสงบอยู่ มันนิ่งอยู่ ลองสังเกตดูว่าจริงหรือไม่นะฮะ อันนี้เป็นเรื่องแปลกนะครับ แค่เราสังเกตนะ สังเกตเขาเรียกอย่างลงไปเนี่ย จะเห็นภาวะที่มันสงบอยู่ ภายใน นะครับ แม้ว่าเราจะฟุ้งซ่านก็ตามเราจะคิดอยู่ก็ตามแต่สังเกตลงไปจะเห็น ทุกท่านลองสังเกตลงไปแล้วก็ หายใจลึกๆสบายๆนะครับ ถ้าใครค้นพบแล้วนะว่าอ๋อ จิตข้างในลึกๆของเรานี่นะครับ มันสงบนิ่งอยู่นะ ลองนั่งเฉยๆนะครับลองนั่งนิ่งๆนะหายใจลึกๆสบายๆผ่อนคลายสัก3ครั้งนะครับ สังเกตลงไปในจิตอีกทีนะครับ ผ่อนคลายและสังเกตในจิตอีกทีนะเห็นจิตที่นิ่งไหม ผ่อนคลายไปเรื่อยนะครับหายใจลึกๆ หายใจแบบนี้นะ อย่างนี้นะเหมือนหายใจแบบหนังจีนนะครับ หายใจลึก เขาเรียกว่าอย่างรู้นะ อย่างลงไปนี่ แล้วมันก็รู้ว่าอ๋อภายในเนี่ยมันเกิด มันมีความสงบอยู่ภายใน นะครับภาษาบาลีเขาเรียกญาณนะครับการสังเกตนี่แหละมันทำให้เกิดญาณ นะครับคือการอย่างรู้นะ ทีนี้ เข้าสูตรเลยนะครับกายสบายจิตสงบนะครับหายใจลึกๆ กายสบายจิตสงบนะ ยิ่งเราผ่อนคลายเท่าไหร่ นะครับหายใจลึกๆสบายเท่าไหร่จิตจะยิ่งสงบเท่านั้น มันเป็นสูตรเลยนะครับ การปฏิบัติธรรมที่ดีสุดมันต้องปฏิบัติเดี๋ยวนี้นะครับปัจจุบันธรรมสำคัญที่สุด ถ้าท่านทำได้ถึงฌานสี่ทุกอย่างจะเป็นคำตอบให้ท่านหมดเลย ลืมเรื่องเก่าไปได้หมดเลยนะครับใครที่จิตสงบยากๆนี่เพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าไปเพ่ง ไปพยายามบังคับจิต นะพอพยายามบังคับพยายามไม่คิดมันยิ่งคิดนะครับ จิตของเรามันเป็นแบบนี้นะลักษณะของจิตเนี่ย เขาชอบความสบาย นะเขาชอบให้กายสบายนะ ความสบายเป็นเหตุใกล้ให้เกิดสมาธิ นะกายที่สบายนี่แหละจะทำให้จิตสงบ เคล็ดลับมันมีแค่นี้เอง นะ สำหรับผู้ที่เข้ามาใหม่ นี่คือการฝึกสมาธิวนไป ถ้าท่านฝึกตามท่านจะได้ถึงฌานสี่ของพระพุทธเจ้า เชิญฝึกครับ หายใจลึกๆกายสบายจิตสงบ เมื่อจิตสงบสังเกตนะครับจิตสงบมันตั้งมั่นแล้วนะ พอมันตั้งมั่นแล้วเนี่ยลองขยับเขยื้อนครับบิดซ้ายบิดขวา นะ บิดซ้ายบิดขวานะ เร็วขึ้นเรื่อยๆนะบิดเร็วขึ้นเรื่อยๆนะครับยืดเส้นยืดสายนะครับ นะ เร็วขึ้นแล้วก็ยกขึ้นยกแขนยืดเส้นยืดสาย นะ แล้วสังเกตดูว่าขณะที่เราเคลื่อนไหว นะ บิดขี้เกียจ นะ จิตยังตั้งมั่นอยู่หรือเปล่า ยังตั้งมั่นเป็นสมาธิอยู่หรือเปล่า เป็นเองไหม ต้องไปพยายามประคับประคองหรือบังคับหรือเปล่า นะ ลองปล่อยวางเลยนะ อาจารย์กล้วยท้าเลยนะให้ปล่อยวางนะ สบายสบายไม่ต้องสนใจอะไรทั้งสิ้นนะขยับเขยื้อนเล่น สังเกตดูว่า จิตของเรายังสงบอยู่ไหม ถ้า ขยับเขยื้อนนะไม่ว่าจะขยับยังไงก็ตามปล่อยวางยังไงก็ตาม จิตมันยังตั้งมั่นยังสงบอยู่นะครับนะเมื่อเป็นเองเมื่อไหร่นี่แหละ ถึงโพชฌงค์มันเตรียมตัวเข้าสู่ฌานสี่แล้วนะครับอ่ะทุกท่าน พร้อมนะอ้าวกายสบายจิตสงบ หายใจลึกๆและหลับตานะครับ กายสบายจิตสงบ หายใจลึกๆนะไม่ต้องเพ่ง นะไม่ต้องเพ่งไม่ต้องเกร็งไม่ต้องดูลม ไม่ต้องบังคับจิต ตอนนี้จิตเป็นเองแล้วนะครับ เรียกเป็นหนึ่งเดียวหรือเป็นเอกคตาจิต นะครับ ปราศจากผู้กระทำนี่ ปราศจากตัวตน กายสบายจิตสงบปล่อยเลยนะครับปล่อยวาง ไม่มีผู้กระทำ ปราศจากตัวตน ไม่มีเรา ไม่มีเราไม่มีเขาไม่มีตัวตน เป็นสุญญตาจิต เป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติ กายสบายจิตสงบเป็นหนึ่งเดียว เป็นสิ่งเดียวกัน ขยับร่างกายให้สบายนะครับขยับร่างกายให้สบาย เสียงกับความสงบเป็นหนึ่งเดียวกัน แม้ความคิดผุดขึ้นมากับความสงบก็เป็นหนึ่งเดียวกัน สงบ ว่างเบา ไร้ภาษา ไร้คำนิยาม พักผ่อนปล่อยวาง ธรรมชาติเดิมแท้ปราศจากทุกสิ่ง เป็นหนึ่งเดียวกันหมด สำหรับผู้ที่เข้ามาใหม่ นี่คือการฝึกสมาธิวนไป ถ้าท่านฝึกตามท่านจะได้ถึงฌานสี่ของพระพุทธเจ้า เชิญฝึกครับ ขอบารมีครูบาอาจารย์ทุกท่าน ขอบารมีพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ ขออธิษฐานบารมีให้ท่าน ช่วยให้เรามีสติสมาธิปัญญา มุ่งสู่นิพพาน คือความดับความปรุงแต่งทั้งปวง ดับสนิท เป็นหนึ่งเดียว ทุกสรรพสิ่งล้วนเป็นหนึ่งเดียว กายสบายจิตสงบ แม้ความหลับและความตื่นก็เป็นหนึ่งเดียวกัน ธรรมชาติไม่เคยแบ่งแยก ความเป็นหนึ่งเดียวไร้ตัวตน ได้ชื่อว่าอนัตตา หรือสุญญตา สรรพสิ่งใดเกิดขึ้นมา สรรพสิ่งใดผุดขึ้นมา ย่อมตั้งอยู่และดับไป เป็นธรรมดา การเกิดขึ้น ตั้งอยู่ การดับไป ล้วนเป็นหนึ่งเดียว ธรรมชาติแท้ไม่เคยแบ่งแยก ความเข้าใจผิดยึดตัวตนของเราต่างหากที่แบ่งแยก เป็นเราเป็นเขา เป็นดีเป็นชั่ว เป็นชอบ เป็นชัง ชอบหรือชังเป็นหนึ่งเดียวกัน ดีชั่วล้วนเป็นสิ่งเดียวกัน อยู่ภายใต้ความเป็นอนิจจัง ความเป็นอนัตตา คนที่เรารักที่สุด และคนที่เราเกลียดที่สุด ล้วนเป็นหนึ่งเดียว เป็นสิ่งเดียวกัน ฌานสี่ประกอบด้วยเอกคตารมณ์ คือจิตเป็นหนึ่ง เป็นหนึ่งเดียวกับสุญญตา ตั้งมั่นอยู่ และอุเบกขา ปราศจากอารมณ์ใดๆ นี่คือคุณสมบัติของฌานสี่ บางครั้งจิตนึกคิดเกิดวิตกวิจารแต่จิตก็ยังเป็นเอกคตารมณ์ตั้งมั่นอยู่ อันนี้คือคุณสมบัติของฌานหนึ่ง ฌานหนึ่งคือจิตเห็นความคิด เห็นโดยไม่ยึด เห็นโดยรู้ว่าสรรพสิ่งเป็นหนึ่งเดียว ฌานสองและฌานสาม ความคิดดับลง แต่จิตมีความปีติ มีสุข ปรากฏขึ้น เบาสบาย เป็นคุณสมบัติของฌานสอง ฌานสามมีสุขล้ำลึก แต่ทุกฌานมีค่าเท่ากันเป็นหนึ่งเดียว เป็นเอกคตารมณ์ ตั้งมั่น ว่าง เป็นสุญญตา ปราศจากตัวตน กายสบายจิตสงบ เมื่อจิตเข้าถึงนิโรธ ความดับสนิท จิตจะเดินมรรควิถี คือมุ่งสู่นิพพาน ความดับทั้งปวง ด้วยตัวจิตเอง ปราศจากตัวตนผู้กระทำ ปราศจากการบังคับ ระหว่างนั้นจิตก็จะได้เรียนรู้ ความคิดความรู้สึกที่เกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป กล่าวได้ว่าทุกฌาน ฌานหนึ่ง ฌานสอง ฌานสาม ฌานสี่ ทั้งหมดคือการเรียนรู้ของจิต ไม่ใช่มีการเอาการเป็น ไม่ใช่มีการเข้า ไม่ต้องมีการออก เป็นเองรู้เอง การรู้เองคือระบบของการตรัสรู้ รู้เอง รู้เองจนกระทั่งรู้แจ่มแจ้ง นี่คือความหมายของระบบการตรัสรู้ ไม่มีตัวตน ไม่มีประธาน มีแต่กิริยาของจิต เป็นกิริยาที่มุ่งสู่ความสงบ สภาพใดที่ปรากฏขึ้นล้วนเป็นหนึ่งเดียวกัน ทุกท่านคงเห็นสภาพที่มันดับ สภาพที่ไร้คำอธิบาย พูดออกมาเป็นภาษาไม่ได้ สภาพที่ไม่มีการเกิด สภาพที่ไม่มีการดับ การเกิดการดับล้วนเป็นแค่นิยาม แต่สภาพจริง ไร้นิยาม ไร้คุณค่าไร้ความหมาย ไร้คำอธิบาย แต่มีคุณค่าหาประมาณไม่ได้ ทั้งไร้คุณค่าและมีคุณค่าหาประมาณไม่ได้ ล้วนเป็นสิ่งเดียวกัน คือสิ่งสิ่งนี้เป็นธรรมเอก เป็นหนึ่งเดียว ไม่มีสอง ไม่มีสิ่งที่เป็นคู่ ไม่มีสิ่งใดมาเปรียบเทียบ ไม่มีความชอบ ไม่มีความชัง ไม่มีบุญ ไม่มีบาป ไม่มีดี ไม่มีชั่ว เป็นตถตา เป็นเช่นนั้นเอง ไร้คำอธิบาย สำหรับผู้ที่เข้ามาใหม่ นี่คือการฝึกสมาธิวนไป ถ้าท่านฝึกตามท่านจะได้ถึงฌาน 4ของพระพุทธเจ้า เชิญฝึกครับ เป็นสภาวะที่พระพุทธเจ้าค้นพบ แล้วพระพุทธเจ้าทรงท้อเมื่อพบครั้งแรก ว่าไม่รู้จะสอนได้อย่างไร เพราะมันเป็นธรรมที่ไร้ภาษา อธิบายไม่ถูก อธิบายไม่ได้ พูดเป็นภาษาไม่ได้ พึงรู้ได้แต่ผู้ที่ถึงธรรมเท่านั้น เป็นรู้เฉพาะตน รู้สรรพสิ่งทุกอย่าง รู้กาย รู้เสียง รู้ความรู้สึก รู้ทุกอย่าง เป็นสิ่งเดียวกัน รู้หนึ่งเดียวจึงรู้ทุกอย่าง เมื่อรู้ทุกอย่างจึงไม่รู้อะไรเลย หมดรู้ ไม่มีอะไรให้รู้ นั่นคือที่สุด จงทำมันให้แจ้ง จงทำมันให้เด่นชัด จงทำมันให้เจริญขึ้น ให้เป็นจิตใหม่ของเรา เปลี่ยนแปลงจากจิตที่มีอวิชชา มีอกุศลธรรม เป็นจิตที่เป็นอภิปาโมจยังจิตตัง เหนือกุศล จิตที่ยิ่งใหญ่กว่าจิตที่เป็นกุศล หายใจสบายๆ กายสบาย จิตสงบ เหนือความสงบ คือสุญญตา เป็นเอกคตาจิตหนึ่งเดียว ไร้ซึ่งยินดียินร้าย คือคุณสมบัติของฌานสี่ หากความสุข ความสบายปรากฏ นั่นคือคุณสมบัติของฌานสาม ซึ่งปรากฏอยู่บนเอกคตาจิต ที่เป็นสุญญตา หากมีความตรึกความคิดปรากฏบนสุญญตา นั่นคือคุณสมบัติของฌานหนึ่ง ฌานของพระเจ้าคือฌานให้จิตเรียนรู้ ไม่ใช่ให้เอา ไม่ใช่ให้เป็น ปราศจากความโลภความอยากได้ และปราศจากความไม่อยาก ไม่อยากได้ ปราศจากทุกสิ่ง เป็นหนึ่งเดียว หากมีสุขลึกเคลิบเคลิ้ม คืออาการของฌานสาม แต่ทั้งนั้นอยู่บนพื้นฐานของเอกคตาจิต เป็นฐานจิต ความสุญญตา ความดับ ความว่าง ความไร้ภาษาไร้นิยาม เป็นฐานของจิต เป็นอนันตการ ไร้มิติ ไม่มีความกว้างยาวลึก ไร้ตัวตน ไร้การเกิดดับ เป็นเองอยู่อย่างนั้น ไม่มีใครทำอะไรได้ และไม่มีใคร ไม่มีประธาน มีแต่กริยาจิต คืออาการรู้ ไม่มีผู้รู้ ไม่มีกรรม ขอทุกท่านแผ่เมตตาจิตนี้สู่สรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งในสามโลก ในสุคติภูมิ มนุษย์ภูมิ และอบายภูมิ 31 ภพภูมิ แผ่กุศลนี้ไปให้ถึงทุกผู้ทุกนาม ทุกจิตทุกดวงวิญญาณ คารวะครูบาอาจารย์ อธิษฐานขอพรพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ นำกุศลนี้ถึงสรรพสัตว์ทั้งหลาย พ่อแม่ครูบาอาจารย์ ญาติพี่น้อง มิตรสหาย และอริศัตรู รวมทั้งทุกชีวิตใน 31 ภพภูมิ ขอให้มารับบุญนี้ได้ร่วมกัน ให้เป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกัน อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกัน ให้มีสุขกายสุขใจ กายสบายจิตสงบ พ้นจากทุกข์ภัยที่เบียดเบียนจิตใจทุกท่านเทอญ และขออธิษฐานขอพรขอบารมีจากพระพุทธเจ้า จากครูบาอาจารย์ ขอให้ข้าพเจ้าเข้าถึงธรรมอันยิ่งภายในเร็ววัน ให้หมดภพสิ้นชาติ ไม่ต้องมาเวียนว่ายในวัฏสงสารให้ทุกข์ด้วยเทอญ